สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจัดงานเทศกาลชมสวนอุทยานหลวงราชพฤกษ์ หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดเทศกาลชมสวนณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ 2557 บริเวณหอคำหลวงตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้ชื่องานความหลากหลายพันไม้และวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน มีการจัดแสดงไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์ที่ได้รับและรวบรวมจากยอดดอยสูงของมูลนิธิโครงการหลวงที่หลากหลาย ไฮไลท์สำคัญในงานเทศกาลชมสวนคือนิทรรศการอุทยานหลวงราชพฤกษ์เทิดไท้องค์ราชันกับการทรงงานในประเทศอาเซียนสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศูนย์เรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงหอคำหลวงอุทยานกล้วยไม้โดมไม้เขตร้อนชื้นซุ้มผักแฟนซีและสวนใหม่จากองค์กรชั้นนำของประเทศการจัดงานจะมีไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมความงามของพันไม้ในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 400,000 คนค่ะ